CIE ทำการสร้างสมการหรือหน่วยสีออกมาหลายหน่วยด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าจะมีหน่วยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ใช้กันบ่อยมากที่สุด หน่วยอันนั้นก็คือ L star A star แล้วก็ B star หรือเราจะเรียกเขาว่า CIE LAB นั่นเองค่ะ หน่วยสี LAB star เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาพร้อมกับแผนภูมิสีนะคะ หรือว่าปริภูมิสีเนี่ยค่ะ ในลักษณะของทรงกลม 3 มิติด้วยกันนะคะ เจ้าทรงกลม LAB อันเนี้ยค่ะ เขาก็จะประกอบไปด้วยแกนสี 3 แกนนะคะ แกนที่1เนี่ยค่ะ คือแกน L star ค่ะ จะเป็นแกนที่บ่งบอกในเรื่องของความสว่างของตัวสีของตัววัตถุนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นวัตถุที่ไม่ได้มีการใส่สารเติมแต่งอะไรลงไปนะคะ เป็นวัตถุทั่วๆไปใน general เนี่ยค่ะ ค่า L star เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100 นะคะ ยิ่งค่า L มากก็แสดงว่าสีของวัตถุเราเนี่ยยิ่งสว่างมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ส่วนแกนที่2ค่ะ แกน A star นะคะ A star เนี่ยจะมี2ฝั่งด้วยกัน มี A บวกเป็นแดงค่ะ A ลบเป็นเขียว ยิ่ง A บวกมากก็สียิ่งแดงมากขึ้นเท่านั้น A ลบมากก็เขียวมากนะคะ แกนสุดท้ายค่ะ แกน B star นะคะ B star เนี่ยจะคล้ายๆกับแกน A star ค่ะ คือมี2ฝั่ง มี B บวกเป็นเหลืองค่ะ B ลบเป็นน้ำเงิน วันนี้ไม่ว่าเราจะเอาเครื่องวัดสีของเราอะค่ะ ไปวัดกับชิ้นงานอะไรก็แล้วแต่ เราจะได้ค่าสีออกมา 3 ตัวนะคะ LAB star L ความสว่าง A แดงเขียว B เหลืองน้ำเงินนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ที่เราจะใช้ตัวเครื่องวัดสีอะค่ะ ไปในการบอกลักษณะสีนะคะ ของวัตถุแต่ละชิ้นแล้วเนี่ยค่ะ ในหลายๆกรณีเราก็อยากที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสีของวัตถุ 2 ชิ้น เราอาจจะเรียกวัตถุ master ว่าเป็นตัว target นะคะ แล้วก็เรียกตัวชิ้นงานที่ต้องการมาเปรียบเทียบว่าตัว sample ทั้ง target และ sample เองอะค่ะ เขาก็จะมีค่าสี LAB เนี่ยเป็นลักษณะสีเฉพาะของตัวเขาเองอยู่แล้ว เราอยากจะรู้ความต่างของเขา เราก็ดูได้จากค่า delta L เอา L ของทั้ง2ตัวมาลบกันนั่นเองค่ะ อยากรู้ความต่างเรื่องแดงเขียวก็เป็น delta A เอา A มาลบกัน อยากรู้เรื่องเหลืองน้ำเงินก็เป็น delta B นั่นเองนะคะ คิดกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หรือในบางที่นะคะ บอกว่าถ้าอยากจะดูค่าความต่างสีเป็นองค์รวมเลยค่ะ อยากจะรวมทั้งหมดเลยเนี่ยว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทาง CIE เขาก็สร้างสมการตัวหนึ่งออกมา เป็นสมการความแตกต่างของสี หรือเราจะเรียกว่าเป็นสมการ delta E star AB นั่นเองนะคะถ้าสมการ delta E star AB เนี่ยค่ะ ยิ่งแตกต่างกันเยอะ นั่นหมายความว่าสีระหว่างวัตถุ 2 ชิ้นของเราอะค่ะ มันมีความแตกต่างของเฉดสี รวมกันทั้ง 3 ส่วน มากขึ้นเท่านั้นเอง ยิ่ง delta E น้อย สีก็ยิ่งเหมือนกันมากขึ้นเท่านั้นนะคะ